โอเคนะครับ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้ ไลฟ์สดแต่เช้าเลยนะครับ มาลองเปลี่ยนเวลาใหม่กันนะครับ วันนี้ ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับนะสู่เช้าวันใหม่นะครับ ก็วันนี้ หวังว่าจะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนกำลังเดินทางนะครับ แล้วก็ น่าจะยังมีหลายๆคนกำลังตื่นมานะครับ ก็อยากให้ได้รับ ข้อมูลดีๆนะครับ เรื่องราวสุขภาพดีๆนะ วันนี้ เป็นช่วงรายการฟิวพาผอมนะครับ ตอนที่2นะครับ วันนี้ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเจ้า eTRF นะครับ อันนี้เป็น บทความใหม่นะ ที่ไปเจอมาเลยนะ ก็เลยอยากเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับ เรื่องของการที่เรา งดกินมื้อเย็นนะครับ จะช่วยลดพุงได้มากกว่านะครับนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อฟิล นะครับ SoulRiwit นะครับ เรียกง่ายว่าฟิลเนี่ยแหละครับนะครับ ก็ ปัจจุบันก็เป็น podcaster นะครับ ที่ SoulRiwit นะครับ แล้วก็ ยังเรียนเพิ่มเติมทางด้านเรื่องของ โภชนาการนะครับ ที่มหิดลนะครับ แล้วก็เรียน Personal Trainer ที่ของ Fit Junction นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันเราก็ทำงานนะครับ เป็น คนที่คอยแนะนำนะครับ เรื่อง โภชนาการนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ด้านเรื่องของสุขภาพและความงามด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ นะครับ โอ้ สวัสดีครับนะครับ เพื่อนเบสนะครับ เพื่อนเบสบอกว่าเมื่อไหร่จะผอมครับโค้ชนะครับ จริงๆแล้วก็ เมื่อเปลี่ยนวิธีการกินนะครับ <laughs> จริงๆต้องปรับการกินเลยนะครับ เพื่อนครับนะครับ โอ้โหนะครับ ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อนเบสนะครับ แสดงว่าช่วงเช้านี้ก็มีหลายคนที่ตื่นเช้ามาดูไลฟ์ใน Facebook เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ เพราะตอนแรกก็อยากจะทดลองก่อนว่าจะมีใครนะครับ มาดูตอนเช้าไหมนะครับ เป็นการเหมือนจิบกาแฟนะครับ ฟังไลฟ์สดเรื่องราวดีๆนะ ประมาณ ช่วงเวลาหนึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ นะครับเพื่อนเบสบอกว่าผมจริงจังนะเนี่ยนะครับหยุดกินไม่ได้นะครับก็จริงๆแล้วถ้าแนะนำเนี่ยก็คือเราจะต้องตั้งใจเอาจริงเอาจังกับตัวเองเลยนะเบสนะครับว่า เรื่องของ จัดเวลานะครับมีเวลาจัดมื้ออาหารในการกินอย่างเป๊ะเลยแล้วก็ พยายาม ดู เรื่องของ ปริมาณโปรตีนนะครับแล้วก็พลังงานทั้งขาเข้าขาออกของร่างกายเรานะครับถ้าเราคุมเรื่องราวพวกนี้ได้เนี่ยแล้วเราไม่เครียดนะครับแล้วเราก็อาจจะมีการออกกำลังกายเบาๆก็สามารถลดน้ำหนักได้ต่อเนื่องเลยนะครับ นะครับเบสบอกว่ายังไม่นอนครับ รอเล่น ROCBT จ้ะนะครับเพื่อนก็ ก็นั่นแหละมึงก็ต้องปรับ <laughs> นะ ก็โอเค วันนี้สิ่งที่มาพูดเนี่ยก็คือเรื่องของ <coughs> เจ้า eTRF นะครับ ก็เรื่องของการงดกินช่วงเย็นนะครับลดพุงลดโรคนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับในไลฟ์สดนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนเบสนะครับ ให้ตั้งใจสู้ต่อไปเอาจริงเอาจังนะครับหรือไม่ถ้าเอาจริงไม่ได้นะยังไงก็ ลอง message มาหลังไมค์ไว้คุยกันนะครับเพื่อนเบสโอเคนะครับeTRF คืออะไรนะครับก็เป็นเรื่องที่ฟิวได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้ววันนี้ก็ พอดีไปเจอบทความนะครับจากของคุณหมอหล่อคอเล่านะครับต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับที่เอาบทความนี้มา แปลไทยเป็นไทยนะครับฟิลก็แปลไทยเป็นภาษาที่ทุกคน เข้าใจง่ายอีกทีหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า eTRF เนี่ยครับมันเป็น คือมันเป็นเหมือนคำย่อมาจากคำว่าการกิน แบบช่วงเวลาคล้ายๆเหมือนการทำ fasting เนี่ยแหละครับแต่มันเป็นการงดกินบางช่วงเวลาหรือ intermittent fasting IF นะครับซึ่งมันมีข้อมูลงานวิจัยของทางการแพทย์นะครับ ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยว่า สามารถช่วยลดน้ำหนักลดน้ำตาลนะครับ ลดไขมันในเลือดลดความดันและก็ลดภาวะดื้อต่อ ฮอร์โมนอินซูลินนะครับอย่างที่ฟิวเคยพูดไปในไลฟ์ที่แล้วนะครับ และด้านอื่นๆอีกมากมายนะครับ เพราะ คือฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยก็คือมันมีหน้าที่นะครับพาน้ำตาลในเลือดเข้าสู่เซลล์ใช่ไหมนะครับถ้าเราเป็นคนที่กินแบบแหลกลานอ่ะกินตลอดเวลาใช่ไหมกินแบบ ไม่มีช่วงเบรกให้กับร่างกายเลยอ่ะกินทุกชั่วโมงเนี้ย มันก็มีโอกาสทำให้ไอตัวเจ้าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับผิดปกติแล้วมันก็ทำให้ การที่จะพาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เนี่ยเพี้ยน ไอการที่พอฮอร์โมนอินซูลินมันเพี้ยนนี่แหละครับเป็นที่มาของโรคเบาหวานนะครับพอน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในกระแสเลือดนะครับไม่ยอมเข้าเซลล์นะครับเพราะมันไม่มีตัวฮอร์โมนอินซูลินที่เป็นกุญแจพาเข้านะครับ โอเคเลยนะครับ <coughs> ก็แบบอันนี้มันมีงานวิจัยนะจาก Harvard Medicine School นะครับเป็น Harvard Health Publishing นะครับ ได้ให้สรุปเกี่ยวกับการทำ IF นะครับหรือ Intermittent Fasting เพื่อลดน้ำหนักในหัวข้อ Intermittent Fasting นะครับ Surprising นะครับ Update นะครับ ของปี 2019 นะครับโดยมีใจความสำคัญนะครับที่ว่าการลดน้ำหนักด้วยการทำ IF นะครับ นั้นได้ผลจริงนะครับ แล้วหากเราสามารถทำจนเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ และต่อเนื่องเนี่ยนะครับรวมทั้งอาหารที่เรากิน ในช่วงที่กินได้นั้นเนี่ยครับยังเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยเนี่ยจะทำให้การทาน IF นะครับส่งผลได้จริงนะครับการทำ IF ต้องแปลก่อนมันคือการที่เรามีช่วงเวลา feeding กับ fasting นะครับ พูดง่ายๆว่าเรามีช่วงที่เรากินกับช่วงที่เราจำศีลก็คืออด อาหารอดอาหารแปลว่าไม่กินอะไรเลยที่มีแคลอรี่ นะครับ ก็พูดง่ายๆว่ากินเป็นอะไรก็ได้ที่ ไม่มีแคลอรี่เลยอ่ะแม้กระทั่งโปรตีนก็โปรตีนแบบโปรตีนเพียวๆก็กินไม่ได้ไข่ต้มก็กินไม่ได้กินได้แค่น้ำเปล่าหรือชากาแฟแต่ชากาแฟถ้าเราไปกินกลางคืนก็นอนไม่หลับใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้ำเปล่าดีที่สุดนะครับ ครับ โอเคสวัสดีครับพี่จ้อนนะครับโอ้โห Good morning นะครับแหมนะครับ โอเคเลยนะครับ พี่จอนบอก train ผมหน่อยนะครับพี่โอ้โหพี่ ผอมอยู่แล้วนะครับพี่โอเคนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับการทำ fasting นะครับ เขาเรียกว่าควรปรับให้เป็นไปตามนาฬิกาของชีวิตนะครับหรือที่เรียกว่า circadian rhythm นะครับ fasting นี่เองนะครับคือการที่เราพยายามกิน ในช่วงเวลาที่เราตื่น นะครับหรือ daytime นะครับและก็งดกินในช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับหรือ night time นะครับก็คือพูดง่ายๆมันเป็นการทำ IF ให้ ไปตามวิถีชีวิตปกติของเราไม่ใช่แบบ กินมื้อเช้าใน IF ก็คือแบบเที่ยงเงี้ยอันนี้ก็มัน แปลว่าเหมือนสมองเราไม่ได้รับพลังงานในช่วง morning ก็คือแบบช่วงเช้าแบบนี้นะครับซึ่ง มันก็ แล้วแต่บางคนที่ชอบทำนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ในงานวิจัยเขาบอกว่าการที่เรากินตาม circadian rhythm ก็คือ เวลานาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยมันจะดีกว่านะครับเพราะบางคนแบบ ไปแบบ fasting แบบกินสตาร์ทมื้อแรกเที่ยงเงี้ยแล้วบางทีตอนเช้าเราตื่นมาแล้วเราต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่างซึ่งร่างกายก็คือสมองก็ต้องใช้น้ำตาลไงถ้าเราไม่กินข้าวเช้าเนี่ยมันก็จะเป็นผลเสียระยะยาวนะครับ โอเคเลยทีนี้ แล้วเจ้า eTRF eTRF เนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับ eTRF นะครับมันคือการที่เรางดกินในช่วงบ่ายแก่ๆหรือช่วงเย็นประมาณหลัง 5-6 โมงเย็นไปแล้วนะครับ พูดง่ายก็คือเริ่มกินตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณบ่ายๆบ่ายแก่ๆแล้วก็จากนั้นก็เข้าสู่โหมดการ fasting เลยก็คือ งดกินอาหารเลยนอกจากน้ำเปล่า หรืออะไรก็ได้ที่ไม่มีแคลอรี่เท่านั้นนะครับ นะครับ ก็นะครับแล้วก็โดยรวมเนี่ยช่วงเวลาที่เรางดมื้ออาหารเนี่ยก็คือหลังจากช่วงบ่ายแก่ๆลงไปเนี่ย นะครับ ก็คือไม่ ก็ประมาณงดไปอีก8ชั่วโมงเลยจนถึงมื้อเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขอไม่ใช่8ชั่วโมง16ชั่วโมงนะครับ ก็คือเริ่มสตาร์ทตั้งแต่7โมง8โมงเช้านะครับแล้วก็กินมื้อเช้ามื้อเที่ยงพอมื้อเย็นเนี่ยมื้อเย็นก็คืออาจจะเลื่อนมากินเร็วขึ้นก็คือมากินตอนสัก ประมาณ4โมงอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นก็คือไม่กินอะไรแล้วนะครับจนกระทั่ง8โมงของอีกวันหนึ่งนะครับ นะครับเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนทำ fasting แบบ16ชั่วโมงนะครับ งานวิจัยล่าสุดในวงการ นะครับ แพทย์นะครับเซลล์ เมตาบอลิซึมนะครับ2018เนี่ยเปิดเผยงานวิจัยที่น่าทึ่งนะครับเกี่ยวกับการทำ eTRF นะครับโดยให้กลุ่มตัวอย่างผู้ชายอายุประมาณ55ปีนะครับที่มีโรคอ้วนนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานนะครับได้ลองทำเจ้า eTRF นี้นะครับ ก็คือเริ่มกินเนี่ยช่วง 7-8 โมงนะครับแต่ไม่ให้เกินแบบ คือกินตั้งแต่8โมงเลยแล้วก็ไม่เกินบ่าย3โมงก็คืออยู่ในช่วง8ชั่วโมงในการ feeding ก็คือ พูดง่ายๆมันคือ IF 16/8 เนี่ยแหละครับ นะครับก็คือโดยกิน3มื้อสารอาหารครบเลยนะครับแล้วก็ ช่วง fasting ก็คือหลัง3โมงมาแล้วเนี่ยจนถึง7โมงเช้าของอีกวันนึงเนี่ย ไม่กินอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่านะครับ ผลวิจัยก็คือพบว่าค่าเลือดนะครับที่เกี่ยวกับการเผาผลาญของกลุ่มที่ทำ eTRF นี้นะครับ ดีขึ้นมากในทุกค่าเลือดนะครับแล้วก็ เช่นความไวของอินซูลินนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างที่ทำให้เรา เห็นว่า ผลดีต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ได้เกิดจากการที่น้ำหนักตัวลดลงมาก่อนนะครับ นะเพราะว่าการทำศึกษาเนี่ยเพียงแค่5สัปดาห์เท่านั้นนะครับไม่ได้หวังผลในการลดน้ำหนักนะครับแต่หวังผลดูเรื่องของระบบการเผาผลาญและก็ระบบการทำงานของอินซูลิน นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือทุกคนเนี่ยที่ทำ eTRF นะครับแทบไม่รู้สึกหิวในตอนเย็นเลยอันนี้น่าสนใจมากนะครับ คือพูดง่ายๆว่ากินตั้งแต่ช่วง 7-8 โมงจนถึงประมาณช่วงบ่ายแก่ๆบ่าย 3 บ่าย 4 จากนั้นงดอาหารจนถึงเช้าวัน รุ่งขึ้นนะครับ ก็คือเป็นการทำ fasting นะครับ 16/8 นี่แหละนะครับเพียงแต่เราปรับเวลาให้ไปสอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตเรานะครับ นะครับ ก็ อันนี้มันสามารถนำมาใช้จริงได้เลยนะก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะครับก็จะขอเสริมนิดนึงแล้วกันว่าใครที่ทำ fasting เนี่ย ในช่วงเวลาที่เรา feeding ก็คือ 7 โมงเช้า 7-8 โมงถึง ช่วงเวลาบ่ายแก่ๆนะครับหรือก่อนสัก 5 โมงเย็นอย่างเงี้ยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องให้สารอาหารนะครับ ครบด้วยนะครับภายในเวลา 8 ชั่วโมงที่เรา feeding ก็คือที่เรากินนะครับสารอาหารครบหมายถึงว่าอะไรครับเราควรจะได้สารอาหาร 3 กลุ่มให้ครบนะครับกลุ่มที่เป็น macronutrient นะครับก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับให้สัดส่วนที่ เป็นไปตาม solution นะครับของเราว่าไม่ว่าสมมติเราลดไขมันก็จะมีการอัตราส่วนในการกินอีกแบบหนึ่งเพิ่มกล้ามเนื้อก็จะมีอีกแบบหนึ่งหรือ maintain นะครับ ร่างกายก็จะมีอัตราส่วนในการกินอีกแบบหนึ่งนะครับ ในกลุ่มแรกคือ macronutrient ใช่ไหมโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับกลุ่มที่2ก็คือนะครับ micronutrient นะครับ เห็นนะ macro micro โอเคถูกแล้วนะครับ micronutrient ก็คือเรื่องของวิตามินเกลือแร่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยต้องกินให้เพียงพอนะครับใน3มื้อหรือในช่วงเวลา feeding นี้นะครับ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่3นะครับเรียกว่า phytonutrient นะครับ phytonutrient เนี่ยเป็นสิ่งที่ หลายๆคนไม่ค่อยพูดถึงนะครับโดยเฉพาะในบ้านในเมืองไทยของเรานะครับไม่ค่อยพูดถึงกันเลยนะครับแต่ว่าในเมืองนอกเนี่ยมีพูดถึงกันมานานแล้วนะ phytonutrient มันคือพฤกษเคมีครับที่ อยู่ในพืชหรือผักผลไม้ที่สดสด หรือเรากินจากสดสดหรือเป็นผักผลไม้ที่ไม่มียาฆ่าแมลงนะครับมันจะมี phytonutrient อยู่ข้างในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรากินผักผลไม้ให้ได้ phytonutrient ด้วยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในยุคนี้เลยนะครับเพราะว่า phytonutrient เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ สารต้านอนุมูลอิสระครับที่ จำเป็นมากในร่างกายของเรานะครับมันจะช่วยทำให้ ร่างกายเราเกิดการชะลอวัยนะครับในระดับเซลล์เลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทาน สารอาหารทั้ง3กลุ่มนี้ก็คือ macronutrient micronutrient นะครับแล้วก็ phytonutrient เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ กินให้อยู่ใน ช่วงเวลา 8 ชั่วโมงนะครับสำหรับการ feeding นะครับตั้งแต่เช้าจรดบ่ายแก่ๆนะครับตามที่ นะงานวิจัยแนะนำนะหลังจากนั้นเราก็งดกินมื้ออาหารเลยเนาะกินได้แค่น้ำเปล่าจนถึง เช้าวันรุ่งขึ้นอีก วันหนึ่งเลยเนี่ยก็เป็นการที่ เขาเรียกว่าการทำแบบว่า eTRF นะครับ จะพบว่าการเผาผลาญและระบบอินซูลินเราก็จะ ดีขึ้นนะครับ ในระยะยาวแน่นอนครับมันจะช่วยป้องกันนะครับโรคอ้วนลงพุงโรคเบาหวานแน่นอนนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าระหว่างวันเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังอาหารของขนมกรุบกริบด้วยนะครับไม่กรุบกริบขนมกรุบกรอบต่างๆของหวานเบเกอรี่พวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ ไม่จำเป็นนะครับ โอเคเลยนะครับ ทีนี้ก็หลักๆถ้าเสริมเพิ่มเติมนะครับ ก็ในช่วงที่มันเป็น feeding นะครับเราควรเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพเช่นแบบถ้าเป็นโปรตีนนะครับฟิวก็จะแนะนำมันเป็นพวกโปรตีนจาก plant based นะครับแต่หลักๆก็คือโปรตีนเนี่ย ก็คือเราควรจะกินให้มันหลากหลายก็คือทั้งโปรตีนจากพืชและโปรตีนจากสัตว์นะไม่ใช่วันนี้เรากะกินโปรตีนให้ปริมาณเท่ากับน้ำหนัก 1.2 1.6 เท่ากับน้ำหนักตัวเราแล้วกินแต่โปรตีนจากสัตว์อย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งไม่ดีนะครับควรจะเป็น balance ทั้งโปรตีนจากพืชด้วยแล้วก็โปรตีนจากสัตว์นะครับเป็นโปรตีนเนื้อสีขาวจากสัตว์เนี่ยจะแนะนำเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับควรยึดแนวทาง low carbohydrate นะครับ diet ด้วยก็คือการที่เรา กินเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ เชิงซ้อนก็คือเป็น complex carb เช่นยกตัวอย่างอาหารที่ไม่แปรรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ข้าวก็ได้แต่เป็นพวกเส้นๆเป็นพวกขนมปังเนี่ยพวกนี้มันเป็นแบบว่าแปรรูปมา step หนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่เรากินอาหารที่มันแปรรูปเนี่ยมันก็จะทำให้ น้ำตาลเข้าสู่ นะครับเลือดได้เร็วขึ้นนะครับ อินซูลินก็จะทำงานเร็วขึ้นนะครับปริมาณมากขึ้นด้วยนะครับ พี่จนบอกว่าแต่ของหวานมันฟินต่อหัวใจใช่ครับพี่นะครับ แต่ว่าเรื่องหัวใจนะอยู่ที่ว่าใครดูแลนะฮะโอเคเลยนะครับแหมมาแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับก็ <coughs> สำหรับใครที่ลดน้ำหนักเนาะก็จะแนะนำกิน High Protein Diet ด้วยนะครับ อาหารที่แนะนำจริงๆก็ถ้าเราหาได้ก็เป็นอาหารการกินแบบ Mediterranean Food นะครับอันนี้ก็จะยากนิดนึงเนาะเป็นพวกกินปลากินแบบ เต้าหู้อะไรอย่างงี้นะครับจริงๆกินเต้าหู้นี่ก็เป็นโปรตีนที่ดีนะครับเราสามารถหากินได้และคลีนด้วยนะครับนำมาทำต้มก็ได้นะครับ เนาะส่วน Plant Based Diet เนี่ยก็เป็นอะไรที่ฟิลกินอยู่แล้วคือเวลาเรากินโปรตีนจากพืชเนี่ย balance กับโปรตีนจากสัตว์ให้ได้ดีนะครับ พบว่ามันจะทำให้ผิวเราเนี่ยดีด้วยครับการสังเกตว่าคนที่กินมังสวิรัติเนี่ยผิวจะดีกว่าคนกินเนื้อสัตว์ เพราะอะไรครับเพราะว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยเวลาเรากินปริมาณมากๆเนี่ยนะครับพบว่ามันจะทำให้ร่างกายเนี่ยครับ มีสภาวะเป็นกรดในร่างกายมากกว่าปกติ นะครับ นะถ้าในเชิงของแบบว่าความเชื่อก็เป็นอารมณ์เหมือน พอเรากินเนื้อสัตว์เนาะมันก็จะมีความเครียดแค้นในเนื้อสัตว์นะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการกินเนื้อสัตว์จริงๆเนี่ยแนะนำเป็นพวกไข่ขาวเป็นไข่ไก่เนี่ยจะเป็นกู๊ดโปรตีนที่ดีมากๆเลยนะครับแต่โปรตีนจากพืชก็ควรจะกินให้หลากหลายเช่นเป็นโปรตีนจากข้าวสาลีนะครับโปรตีนจากถั่วนะครับ โปรตีนจาก ถั่วเหลืองนะครับให้มันหลากหลายนะครับไม่ควรจะกินอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ โอเคเลยก็ ยังไงนะครับบทความวิจัยนี้เป็นบทความวิจัยใหม่นะครับเราไปหาอ่านดูกันได้นะครับชื่อว่าHarvard นะครับ eTRF นะครับ นะครับหลายๆ paper เนี่ยก็ออกมายืนยันนะเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับก็ เป็นไงบ้างครับวันนี้นะครับ ในช่วงเช้าแบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะฟิลเห็นว่าเฮ้ยมันมี คนที่ตื่นเช้าเมื่อมาฟังไลฟ์สดเหมือนกันนะก็เป็นอะไรที่ มิติใหม่เหมือนกันนะครับตอนนี้ว่ากำลังจะปรับเวลาในการไลฟ์เรื่องราวดีๆในตอนเช้าเพราะรู้สึกว่า ช่วงเช้าเป็นช่วงที่หลายๆคนกำลังเดินทางนะครับหลายๆคนกำลัง ขับรถอยู่ในท้องถนนนะครับตอนมีไลฟ์สดแบบนี้เราก็สามารถฟังข้อมูลดีๆเพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตนะครับดูแลสุขภาพกันไปได้นะครับก็สำหรับใครที่นะครับ กำลังที่ตั้งใจลดน้ำหนักนะครับตั้งใจดูแลสุขภาพก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับจะพิมพ์พูดคุยในตัวคอมเมนต์ในไลฟ์นี้ก็ได้หรือทัก message มาคุยกันหลังไมค์นะครับก็ได้เลยนะครับหรือถ้าใครนี่ที่กำลังอยาก ลดพุงนะครับอยากลดน้ำหนักทนไม่ไหวแล้วนะครับ พิมพ์ส่วนสูงนะครับกับน้ำหนักไว้ที่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวฟิลเนี่ยก็จะมาตามดูทีหลังได้นะครับเผื่อถ้า เป็นไปได้ก็จะช่วยแนะนำให้ด้วยนะครับว่าเราจะลดพุงลดโรคลดน้ำหนักนะครับเพื่อทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพที่สมบูรณ์สูงสุดหรือเรียกว่า optimal health กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับในช่วงนะครับ รายการช่วงEP 2 นี้นะครับสำหรับฟิลเนี่ยก็ มีมาฝากทุกคนประมาณนี้นะครับในช่วงท้ายนี้นะครับก็อยากจะ ฝากผลงานไว้นิดหนึ่งนะครับนะครับ ปึ๊บนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์หลักของเรานะครับขอบคุณ SoulRiwit นะครับ SoulRiwit นี่ก็เป็นตัวพอดแคสต์นะครับ นะครับตอนนี้ฟิลก็ มีพอดแคสต์อยู่หลาย EP แล้วนะครับเราสามารถหาฟัง SoulRiwit เลยนะครับได้ทั้งพอดแคสต์ ทั้งทาง Podbean นะครับ Spotify นะครับ Google Podcast Apple Podcast นะครับ YouTube เช่นกันเลยนะครับ Podcast ก็เป็น Audio Book นะครับที่ทุกคนสามารถฟังได้ นะครับโดยไม่ต้องเปิดหน้าจอด้วยนะครับกดฟังแล้วก็ปิดหน้าจอได้ฟังตอนทำงานตอนกินข้าวก็ได้สบายๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับ Self Made Self Help Self Development นะครับใครที่ชอบพัฒนาตัวเองก็สามารถไป ติดตามกันได้และก็อย่าลืมครับเรายังมีเพจนะครับชื่อว่า SoulRiwit ด้วยนะครับ SOUL นะครับ RIWIT นะครับ ก็ ยังฝากกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับกันด้วยนะครับสำหรับเพจ SoulRiwit นะครับแล้วก็ตัวพอดแคสต์นี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะก็สามารถดูบน Facebook ของฟิลซ้ำได้นะครับหรือ นะครับ ไปดูใน YouTube ใน Channel นะครับ FuzeSiravit ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นะสำหรับช่วงท้ายนี้นะครับก็ใครที่กำลังตั้งใจลดน้ำหนักนะครับก็อย่าลืมนะครับพิมพ์ นะครับคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนน้ำหนักกับส่วนสูงทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากจบคลิปไปนะครับเดี๋ยวฟิลก็จะมาดูย้อนหลังนะครับอีกทีนึงแล้วก็เผื่อจะให้คำแนะนำนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับช่วงเช้าแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีวัน ที่แสนดีนะครับ Have a nice day กันทุกคนนะขอให้เป็นวันที่ทุกคน ยอดเยี่ยมสดใสนะครับแล้วก็เป็นคนที่โชคดีและก็มีพลังกันทุกคนเลยนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับฟิวต้องขอตัวถึงเวลาต้องไปทานอาหารเช้าแล้วนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับ live stream อันหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ